สวัสดีจ้า ก็เข้ามาสู่ หมูน้อย orchid by เจสสิก้ากันอีกแล้วนะ แต่ว่า คลิปที่แล้วอะว่าจะไปอาบน้ำแต่ นั่งทำกล้วยไม้ไปก็ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ตอนนี้ เหงื่อเปียกเปียกซกเลย ก็คลิปนี้เราก็จะพามาดูกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่ ต้องถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่แบบเลี้ยงง่ายมาก ง่ายแบบว่า เอาวางไว้เฉยมันก็โต เอาวางไว้เฉยมันก็ออกดอก แล้วก็ เหมาะสำหรับผู้เลี้ยงกล้วยไม้มือใหม่จริงๆ เพราะว่ามันเป็นกล้วยไม้ที่ตายยากมาก เลี้ยงง่ายมาก ออกดอกตรงตามฤดูกาลเป๊ะๆ ไม่มีแบบว่า ห่วงดอกถึงฤดูปุ๊บออกดอก ถึงฤดูปุ๊บออกดอก แล้วออกแต่ละทีนะคือแบบอลังการมาก เห็นไหมเห็นไหม เหลืองๆมาเดี๋ยวเรากลับกล้องมาดูกัน ให้ดูใบก่อนดีกว่า นี่ ใบเขาก็จะแข็งๆนะจ๊ะ ยาวๆแข็งๆ ก็ใบจะยาวประมาณสัก50 เซนได้ กว้างประมาณ 4 เซน 4 เซน 5 เซนประมาณนั้น ตัวนี้มีชื่อเรียกว่ากะเรกะร่อนด้ามข้าวนะจ๊ะกะเรกะร่อนด้ามข้าวหรือชื่อวิทยาศาสตร์จะเรียกว่า Cymbidium aloifolium นี่เรามาดูดอกกัน ช่อดอกเขาก็เอาอยู่ตรงโคนนะจ๊ะ ตรงโคนต้น เรามาดู ค่อยๆไล่ลงมาดูกัน ค่อยๆถอยห่างให้ดูภาพกว้างๆนี่ ช่อเขายาวมากอันนี้ดูภาพมุมกว้างถอยออกนี่ดูสิ ดูเขาออกดอกสิแม่ อลังการแค่ไหนเนี่ยให้ดูเลย เนี่ย ดูกี่สิบช่อ20-30 ช่อดูอ่ะดูสิดูสิดูสิ กะเรกะร่อนด้ามข้าวเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมากย้ำว่าง่ายมาก คุณเอาวางไว้ตรงไหนมันก็ขึ้นเอาไปแปะคบไม้เอาไปวางไว้ตรงโคนต้นไม้เอาไปวางตรงไหนมันก็คือแถมออกดอกได้ตามฤดูกาลเลย นะ เรามาดูกัน คือเนี่ยถ้าสำหรับผู้เล่นกล้วยไม้มือใหม่ก็ถ้าแนะนำก็ควรเลี้ยงตัวนี้ เพราะว่ามันเลี้ยงง่าย และถึง ถ้าหน้ามันไม่มีดอกหน้าหมดดอก แต่ใบเขาก็สวย บางที่ที่ถ้าเราจะเห็นตามแบบว่าตามบ้านนอกตามชนบทหรือว่าตามรีสอร์ทตามหมู่บ้านตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะปลูกไว้ตามคาคบไม้ เพราะว่าเวลามันไม่มีดอกแต่มีใบเขาก็จะแบบว่าเป็นพุ่มกอสวยมากอยู่บนคาคบไม้อะไรเงี้ย ตัวนี้เป็น มีการกระจายพันธุ์ที่กว้างมากก็คือทุกภาคในประเทศไทย ทุกภาคเลย อะไรครับแม่หอม มาดูดิเดินเข้าไปในกล้องไหม ไปเดินไปถามผู้ชมสวยๆไหมไปดูสิ <laughs> ไปหอมออกมาทำไมคะ <laughs> ก็ ภาคกลางเหนือออกตกอะไรมีหมดเลย นะจ๊ะเพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมาก นี่ แค่ใบเขาก็สวยแล้ว ใบเขาก็สวยงามนะ ตัวนี้เขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เป็นลักษณะกลิ่นเฉพาะของเขา มันไม่ใช่กลิ่นหอมแบบหอมหวานหอมซึ้งอะไรไม่ใช่ เป็นกลิ่นของ กลิ่นเฉพาะตัวของเขาอะ ค่ะ น่ารักมากเนี่ย ดูสิ เอามาไล่ดูทีละต้นเลย ต้นนี้ปากสีเข้มมาชอบ ต้นนี้ปากสีเข้ม อันนี้ปากสีอ่อนๆธรรมดา ฮะโอ้เก่งมากเลย อันนี้ก็จะปากอ่อนๆสีธรรมดานะจ๊ะ นี่พวกนี้ก็ธรรมดาเรามาดูนี่ต้นนี้ก็สวยต้นนี้ฟอร์มสวย นี่ต้นนี้ และต้นนี้ก็สวยเพราะว่าต้นนี้สวย เพราะว่าสีกลีบเข้มออกแดงๆเลย นะเนี่ย ต้นดอกแดงสวย ก็ การปลูกเขาก็ไม่ยาก เห็นกอใหญ่ๆเนี่ย แบ่งปลูกได้เลยเราก็ตัดผ่าเง่าตรงนี้ผ่าเง่าตัดเง่าเขาให้สัก2 ลำ 3 ลำไว้แล้วก็แบ่งปลูก เลี้ยงง่าย ออกดอกไม่ยากก็คือถึงหน้าร้อนปุ๊บออกถึงหน้าร้อนปุ๊บออก เป็นไม้ที่ไม่ห่วงดอก ออกดอกตรงตามฤดูกาลมาถึงร้อนปุ๊บออกเลยถึงร้อนปุ๊บออกเลย ไม่มีห่วงดอกเลย สมัยก่อนตอนเป็นเด็กน้อยเข้าทำแบบว่า ไปเล่นน้ำตกแถวบ้านอ่ะก็ยังเจออยู่บนขาขบไม้อะไรเงี้ย ยังเจออยู่บนขาขบไม้ แต่ทุกวันนี้ สาบสูญ สวยงามมาก ดูมุมกว้างอีกทีเห็นไหมโอ้สวยจริงๆ สวยมากมาย ถึงมันจะสวยขนาดนี้แต่ว่าราคาน้องก็ไม่แพงนะน้องไม่แพง แต่ว่าไม่มีขาย ถ้าจะขายก็คือต้องรอดอกหมดก่อนเพราะว่ามันห่อยากมาก ดอกดกขนาดนี้มันห่อยาก นี่ กอใหญ่ๆเลยดูสิ กอใหญ่ๆ สำหรับคนที่ชอบไม้เลี้ยงง่าย ทนแล้งทนร้อนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำ นะจ๊ะ แล้วลองไม่ผิดหวัง ถึงมันจะดูแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่า มันก็สวยของมันนะจ๊ะ โอเคจ้า บ๊ายบายจ้า ยังไงจบคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า